เลย
drill แรก เดี๋ยวเรามาฝึกทักษะการวางเท้าก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญรองลงมาก็คือการ lean forward ไปข้างหน้า
โอเค
อย่างที่เราจำเป็นต้องทำกันนะ เดี๋ยวเราเรียนในวันนี้นะ สิ่งแรกเนี่ย อันนี้เป็นอุปกรณ์ทำให้เราก้าวในช่วงก้าวที่เท่ากัน
อ๋อนี่วางให้มันเท่าเข้ากันใช่ไหมโอเค
ถูกครับ ให้เราวางเท้าให้เท่าเท่ากันทุกก้าวช่วงก้าวเหมือนขณะที่เราวิ่ง ทีนี้ขาซ้ายเนี่ยวางข้าง marker อย่างนี้ ทุกก้าวเลยนะ ขาขวาตั้งยกขึ้นมาตั้งฉากอย่างนี้ เห็นไหมฮะหน้าแข้งตั้งฉากกับพื้น หัวเข่ากับส้นเท้าตรงกัน
อืม
ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า
อือฮึ
จากนั้นโน้มตัวไปข้างหน้า ถ่ายถ่ายแรงไปข้างหน้า ถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า พอเราวางแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าไอ้สะโพกเนี่ยหัวเข่าข้อเท้าเนี่ยจะตรงเป็นเส้นตรงเดียวกัน
อืม
จากนั้นขาซ้ายเนี่ยก้าวมาวางมาข้าง marker เหมือนเดิม จะยกใหม่ให้ตั้งฉากทุกเท้าให้เหมือนกัน หน้าตามองตรง ลงให้โดนลงให้ flat foot เลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่ปอดูผมสักครั้งก่อน แล้วค่อยทำพร้อมกัน
โอเค ได้
เดี๋ยวพี่ปอลองดูก่อนนะ นี้เมื่อกี้ผมทำข้างขวาใช่ไหมพี่ปอดูข้างซ้ายนะ เห็นไหมทุกครั้งทุกครั้งที่ผมยกขึ้นมาตั้งฉากเสมอ ถ่ายแรงมาข้างหน้า ถ่ายน้ำหนักมาข้างหน้า เรากดเท้าลง กดลง กดลง กดลง
โอเค
พอเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจ
โอเคครับ เดี๋ยวลองดูนะ
ทำทีละข้างข้างขวาก่อน
ทำทีละข้างก่อน
อ่าก่อน
อ่ะ
ตรงนี้ป่ะ
ถูกครับ ลงไปทั้งท่อนเลยอ่ะพี่ปอก้มมองได้ ตำแหน่งเท้าให้ถูก ตอนนี้ยังไม่ถูกนะ ขออีกเที่ยวหนึ่งไอ้เที่ยวเนี้ยพี่ปอดูนะ เท้าขวาผมอยู่ข้างนอกใช่ไหม เท้าซ้ายผมต้องอยู่ระหว่าง marker อย่างเงี้ยเห็นไหม ตรงเป็นเส้นเลย อ่าเดี๋ยวพี่ปอลองดู เท้าซ้ายอยู่ เอาเท้าขวาอยู่ข้าง marker แล้วกัน เอาเท้าขวาอยู่ข้าง marker เท้าซ้ายอยู่ตรงช่อง อ่าโน้มตัวไป เท้าเนี้ยก้าวให้ถึง marker ด้านข้าง marker ก้าวให้ถึง โอเค ดีเห็นไหมจะสังเกตได้ว่าทุกก้าวของพี่ปอไม่เท่ากันเลย
เออใช่
มันจะกินเข้าไปเรื่อยๆกินเข้าไปเรื่อยๆ
เออ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นการฝึกให้ช่วงทุกช่วงก้าวใกล้เคียงกันมากที่สุดใกล้เคียงกันมากที่สุด
เท่าเท่ากัน
ต้องใช้คำนี้ฮะ
อ๋อ เอาใหม่
ลองใหม่ไหมฮะ
อันนี้ขวา
อ่าใช่ กระดกปลายเท้าขึ้นมา เราเป็นเราออกแรงในการถ่ายโยงจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายไปข้างหน้าแทนการจิกเท้า ดูนะ ของพี่ปอทำอย่างนี้แทน ตัวยังไม่ไปเลยครับเท้าลงจะลงก่อนซะแล้ว
อ๋อ
เอาตัวไปหาเอาตัวไปข้างหน้า เหมือนเราถ่ายน้ำหนักหาเท้าข้างหน้าเนี่ย
อ่า
แบบนี้ดีกว่า
โอเคลอง
อ่าข้อเท้าอย่าเพิ่งไปสนใจมัน กระดกไว้
กระดกไว้
ครับผม
แล้วก็
กระดกตั้งฉาก
ตั้งฉากแล้วก็เอาตัวไปข้างหน้า
ใช่ใช่
ไม่ใช่ลงไปก่อน
ใช่ ให้อยู่ในช่องพี่พี่ปอเกินละ เท้าขวาเกินมันก็เลยทำให้เท้าซ้ายตามไม่ทัน ผมทำให้ดูรอบหนึ่งนะ
ต้องข้างก่อน
ดูนะ ยกเห็นไหมตั้งฉาก ถ่ายน้ำหนักมาหาขานี้ ตุ่มเห็นไหม ตุ่มเหยียดลงเหยียดเหยียดอย่างเงี้ยครับดูนะไม่ดูเหยียดอย่างเงี้ย โอเคนะอ่ะ วางเหยียด ขาซ้ายงอปกติ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม พอได้ซ้ายขวาแล้วผมเดินให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้ขวาใช่ไหมเอาเดินไปเรื่อยๆ เนี่ยตั้งฉากไว้ทุกครั้งมาตั้งฉากตลอด ตั้งฉากถ่ายไป แล้วมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่เราต้องทำคือขาอีกข้างหนึ่งดูนะฮะ <coughs> ขานี้ยกส่วนขานี้ถีบ จังหวะนี้เขาเรียกว่าจังหวะ toe off ขาเนี้ย จังหวะเป็นจังหวะสุดท้ายที่เท้าจะสัมผัสพื้นก่อนที่จะลอยขึ้นสู่อากาศ ดูนะขานี้ยกถ่ายน้ำหนักมาถีบ ก้าววางยก ถีบ นะก้าววางยก ถีบเป็นอย่างเงี้ย ถีบแล้วพี่ปอถีบเสร็จนะถีบเสร็จไม่ได้ค้างไว้อย่างเดียว พี่ปอดูก่อนนะ วางเห็นไหมถีบเสร็จถีบเสร็จยกเลย วาง ถีบยก
ก็คือขาที่ขาที่โฟกัสก็ถีบ
ถูกเพราะ ขณะที่เราวิ่งขาทำงานพร้อมกันสองข้าง
อ่า
แต่ละข้างทำงานที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เมื่อกี้ผมสอนให้พี่วางเท้าขาข้างหนึ่งก่อนใช่ไหมทีนี้พี่มาโฟกัสอีกขาข้างหนึ่งในจังหวะที่ toe off
อืม เดี๋ยวขอลอง
ในขณะที่พี่วางเท้าได้ดีแล้วไง พี่ก็ทำฝึก toe off ต่อนี่ step ที่สอง
อ๋อ
แล้วก็ก้าวไปเลย ใช่ไหมก้าวไปเลย เปลี่ยนข้างทำ เปลี่ยนข้างทำ
ลองดูนะ
พอเราเปลี่ยนข้างทำเสร็จแล้ว พี่ปออาจจะเพิ่มความยาวก้าวเพื่อฝึกจังหวะ toe off ผมอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สามใช่ไหมก็อาจจะเพิ่มเป็นสี่ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยน หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวทำให้ดู มันยาวขึ้นผมก็ยาวขึ้นระยะทางยาวขึ้นใช่ไหม แต่ตำแหน่งเท้าในการวางเท้าผมยังถูกต้องอยู่เหมือนเดิมที่ดูนะผมยกงี้ไหมวางข้าง marker เหมือนเดิม วางตรงกลางยก พอวางปุ๊บอะ ตัวผมยังเขาเรียกนะตัวผมยังตามขาทัน อันเนี้ยพอเราทำสามได้สามเท้าได้สองเท้าก่อนสองเท้าสามเท้าเพื่อความยาวเป็นสี่เท้า เพื่อฝึกในการก้าว ให้แม่นยำมากขึ้นที่ก็ทำได้ที่บ้านถ้าไม่มี marker อย่างนี้นะดูนะ มันก็จะไหลไปถึงแม้ว่าระยะมันจะเพิ่มขึ้นก็จริงนะแต่ผมอะ เอาเท้าไปหาตำแหน่งแล้วเอา จะอะไร วางเท้าได้ถูกตำแหน่ง โดยการถ่ายจุดศูนย์ถ่วงไปหาเท้าได้ทันดูนะ ผมเดินขึ้นเรื่อยๆก็วิ่ง มันก็กลายเป็นท่าวิ่งได้แต่เริ่มจากเดินก่อน
ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ทำยังไงบ้างสองครับที่บ้านไม่มีอุปกรณ์
ไม่มีอุปกรณ์นะครับวัด ตำแหน่งของเท้าก่อนยกสูงแค่ไหนเหนือตะตุ่มเล็กน้อยแค่นี้ตะตุ่มอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ยกขึ้นมา แล้วข้อ หัวเข่ากับส้นเท้าตรงกันลักษณะนี้ดูข้อเท้านะแล้วก็วาง ยกเหมือนที่อาจารย์ให้เดินครับอันนี้เราทำ A walk อยู่
กระดกสำคัญคือกระดกปลายเท้าทั้งสอง
ใช่กระดก สำคัญคือกระดกปลายเท้าทุกขาที่เราวางปุ๊บขาอีกข้างหนึ่งต้องยกขึ้นมาแล้ว สลับกันอย่างเงี้ย เหมือนเราเอาขาข้ามกันตลอดเวลา
แล้วกระดกปลายเท้าตลอดเวลาด้วย
ถูกครับ
อ๋อถ้าไม่มีอุปกรณ์ที่บ้านให้ใช้วิธีนี้เอา
ใช้ใช้วิธีนี้ให้เราทำ A walk เอา
อ๋อฝึกเดินแบบนี้
ใช่เมื่อเราเดินมั่นคงแล้วมั่นคงหมายความว่าทุกก้าวพี่น้ำหนักเท่ากันจังหวะเท่ากันจะดังเงี้ย เป็นจังหวะอย่างเงี้ยเท่าเท่ากันเสร็จแล้วพี่ค่อยๆ <coughs> lean forward นะค่อยๆ lean ใช่
จริงๆก็คือถ้ามีอุปกรณ์เนี่ยจะช่วยให้เราวิ่งเข้ากันทุกเท้า
ใช่ครับมันเป็นเงื่อนไขทำให้เราวางเท้าในระยะทางที่ใกล้กัน
อ๋อโอเค
ที่ใกล้กันทุกๆเท้า A march ในระดับหน้าแข้งเมื่อกี้เรา A A walk แค่ตาตุ่มใช่ไหม แต่ A march ยกระดับหน้าแข้งเห็นไหม
อืม
ตั้งฉากอย่างนี้เลย แล้วก็วาง จังหวะที่จะวางอย่าลืมถีบเท้านี้ด้วยนะถีบอย่างเงี้ย ใช่เห็นนะ ถีบ หน้ามองตรง ใช่ตั้งฉากโน้มตัวอย่างนี้ อ่าเนี่ยพอเรา lean forward แล้วน้ำหนัก มันจะดึงตัวเราไปเองจุดศูนย์ถ่วงจะดึงตัวเราไปเอง สำคัญคือจังหวะที่ลงเท้า ต้องให้เป๊ะ ถูกครับพี่อ่ะเราพี่ลองทำดู ใช่กระดกไว้ อ่าถีบขาละ toe off ได้ดีเลย หลายๆคนยังมองข้ามในจังหวะนี้อ่ะ เวลาทำอยู่อย่างเงี้ย มีใช่ต้องกระดกปลายเท้าขึ้นหน้าแข้งตั้งฉาก จังหวะเนี้ยเช็คได้เลยนะครับเรายกขาขึ้นมาใช่ไหมเหนือตะตุ่มเล็กน้อยเห็นไหม แล้วพี่มองลงไปจะเห็นแค่ปลายเท้า เห็นไหมฮะ แล้วพี่ก็วางลงได้เลยนี่คือจังหวะ ที่พร้อมจะลงสู่พื้นแล้ว
มันควรจะเป็นแบบนี้ดีมากกว่าที่จะเป็นอย่างนี้
ถูก ใช่ครับเช็คก่อนก่อนที่เราจะเริ่มเดินนะอ่ะเรายกถูกหรือยังหรือยกมายังไม่เห็นปลายเท้าเลยเห็นไหมจังหวะที่ไม่เห็นปลายเท้า
อ๋อคือถ้าผิดจะเป็นอย่างนี้
ถูกพี่เห็นปลายเท้าไหม
จะไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่เห็น
ต้องเห็นนี้ก่อนให้เห็นเท้า
ใช่ถ้าเห็นเท้าแสดงว่าเอ้ยตำแหน่งถูกต้องแล้วเช็คเองที่บ้านได้
มีทริคมีทริค มา
พอเราฝึกวางเท้าได้ดีใช่ไหมครับพอเราเอ่อสั่งการให้ขาเนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องก่อนที่จะลงสู่พื้นเนี่ยได้พี่ก็เพิ่มความเร็วก้าวด้วยการ lean forward
อืมฮึ
แล้วก็
อืมฮึ
เพิ่มแรงในการทำในการกระทำต่อพื้นให้แรงขึ้นก็จะเกิดเกิดการกระดอน
อ๋อเกิด
ก็จะกลายเป็นท่าต่อไปที่เรียกว่า angling
อ๋อโอเคครับอ่ะ
ดีไหม
ได้ครับ angling มา
โอเคจากที่เราทำอย่างนี้ใช่ไหมข้ามตะตุ่มอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยเราก็ทำเร็วขึ้นเรื่อยๆ lean forward พร้อมกับกระดอน ฮะอย่างนี้ใช่ไหมพอเราทำ A walk โน้มตัว lean forward ไปข้างหน้า เร็วขึ้นพร้อมกับกระดอน ทำการกระดอน ก็จะกลายเป็น angling ท่าที่อาจารย์สอน อ่ะเมื่อกี้อย่างนี้ไหมปิดจังหวะ เร็วขึ้นตึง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  ต่อไปเมื่อกี้ทำ angling ไปใช่ไหมฮะ อาจารย์ให้ทำ A run หรือยังมีไหมฮะวันนั้น
เอรัน
ใช่มีใช่ไหมเนี่ยระดับหน้าแข้ง จากที่เราทำ A march มาเมื่อกี้เราทำ A walk ใช่ไหมได้ angling A march ได้ A run โอเคนะฮะตกแน่เลยพี่
ถูกไหมนะ
ผมถือ โอเคนะเริ่มต้นนี้นะครับ สูงโน้มตัวไปข้างหน้าเหยียบตัวตรง ใช่นี่ก็ความสูงครับ เอรัน เร็วขึ้นเรื่อยๆโน้มตัวพุ่งไป
เขาเข่าให้สูงขึ้นโน้มตัวไปข้างหน้ามากขึ้นกว่าเดิม
อันเนี้ย อันที่ถ้าเที่ยวที่ผมทำเนี่ย พี่ทำได้มั่นคงแล้วพี่ค่อยทำ ทำการ lean forward ต่อด้วยการวิ่งเชื่อมด้วยการวิ่งเป็น
อ่า
transition ที่อาจารย์มาคราวก่อนอาจารย์พยายาม สร้างโมเดลในหัวพวกพี่ให้ สร้างหลักการให้ก่อน มันควรจะเป็นแบบนี้มากกว่า ใช่ไหมฮะแล้วค่อยไปทำ ทำแล้วทำอย่างไร ควรระวังตรงไหนอันนี้อาจารย์บอกอย่างนี้มากกว่า ที่จะพาทำ โดยที่ไม่บอกอะไรเลย
อ๋อ บอกวิบอกหลักการ
บอกวิธีหลักการเราจะได้เอ้ยมันหลักการคืออย่างนี้นี่เราจะได้นำเอากลับไปไปปรับใช้ของเราเอง
อ่า อืม
เพราะอาจารย์ไม่ไม่มีเวลามานั่งดูพี่ๆทุกคนใช่ครับ บอกหลักการแบบนี้ดีกว่าเราไปปรับใช้ได้ ผมก็พยายามบอกหลักการพี่ว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้นะมองไปเห็นปลายเท้า
มองเห็นปลายเท้า
หน้าแข้งมันสูงควรจะสูงระดับไหนทำเอรัน เหนือระดับหน้าแข้งเห็นไหมเหนือหน้าแข้งมาหน่อยอันนี้ตรงกลางหน้าแข้งใช่ไหมเหนือขึ้นมาประมาณเนี้ย เนี่ยพอเรารู้จังหวะเราก็เริ่มสลับขา สลับขาสลับขาพอกระดอนกระดอนกระดอนเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น ยกให้สูงเหยียดเข่าให้ตึง อ่า เหยียดเข่าให้ตึง นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ แหละวิ่งอย่างนี้โน้มไปโน้มตัวไปโน้มตัวไปโน้มตัวไปแล้ววิ่งเลยวิ่งด้วยท่านั้นแหละ มี angling ใช่ไหม angling มี A run มีเอ่อ อาจารย์ให้ทำอะไรนะฮะ A skip เปล่าวันนั้นนะใช่ไหมวันนั้นอาจารย์ให้ทำ A skip ไหมฮะ
ทำครับ
เอ คือสกิปทำนิดเดียว
ทำอย่างเงี้ย
เออ
เอาเลยไหม
ได้
ไหน
มามา ไปแล้ว เอส อะไร เอสกิป
A skip
เบสทำสวย
ใช่
อันนั้นได้แค่เอรันนะเขาจะไม่ เบิ้ลอยู่
จังหวะที่เบิ้ลนั่นแหละพี่จังหวะ toe off อันนี้ฝึกให้รู้จักการ toe off ให้ไกลพอผมทำสั้นๆอย่างนี้ไหม ผมทำสั้นผมยาว มันก็ไกลได้ ขานี้อาจารย์บอกว่าให้ตึงใช่ไหมขานี้งอ เหมือนเดิมกับไอ้ที่เราเดินนั่นแหละแต่ข้างเนี้ยงอไอ้ข้างนี้ตึง
ก็ลากเท้าเอา
ใช่ พอไม่มี marker ก็เป็นอย่างนี้ ไม่ว่ายังไงอ่ะทุกครั้งอ่ะครับพี่ พี่ต้องทำขาให้พร้อมที่จะลงสู่พื้นเนี่ยลงพร้อมแล้ว ลงซะ อันเนี้ยใครมีก็ทำ marker ไว้เราจะรู้ตำแหน่งวางเท้าคุณจะอยู่ลักษณะไหนแต่ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็ทำเลย ขาเนี่ยตึงใช่ไหม ยก วางข้าม เริ่มจากการเดินก่อน พอเราทำด้านด้านขวาได้แล้วก็มาฝึกข้างซ้าย เสร็จแล้วพอพี่ฝึกซ้ายขวาได้แล้วพี่ก็มาฝึกลองสลับก่อนด้วยการเดิน ประมาณเนี้ย คือซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาก่อน ดูใหม่นะผมอาจจะทำไม่โดน ขวา ขวา ซ้ายซ้าย ขวา ขวา ซ้ายซ้าย ขวาขวา ซ้าย ซ้าย เนี่ยเดินสลับกันไปมาก่อน พอเราทำได้แล้ว เราก็มาเริ่ม วิ่ง นะถ้ามี marker อย่างนี้ก็ทำอย่างนี้เลย เอานะพี่ปอ ขาซ้ายก็ตึงไว้ขาขวาก็งออีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำยาวถึงนู่นเลยนะ โดยที่มีที่โดยที่ทำเลย marker ไป โอเคนะฮะ อันนี้ทำสั้นๆก่อนค่อยเพิ่มความยาวของก้าว เสร็จแล้วจากขวาเราก็มาทำซ้าย ฝึกไปทีละข้าง จากนั้นเมื่อทำซ้ายขวาได้แล้วเราก็มาทำรวมกันก็เป็นขวาขวา ซ้ายซ้ายเหมือนวันนั้นเลย ขวา ซ้ายซ้าย เนี่ย ค่อยๆเริ่มจากเดินก่อนอ่ะเนี่ยเริ่มใหม่ ขวา ทำเร็วไปไหมครับ เร็วไปใช่ไหม ประมาณนี้ แล้วก็ อาจารย์ให้ทำ straight leg bound ใช่ไหมฮะ ถามว่าเราควรจะยกเตะเท้าสูงแค่ไหน พี่พอจะรู้ไหม เตะสูงแค่ไหนนี่นี่แล้วเราจะวัดยังไงให้มันสูงแค่ไหน ทำอย่างนี้ครับ ระดับหน้าแข้ง
ระดับไม่แห้ง
พี่เหยียดขาให้ตรง นี่แหละ แค่นี้พอ นะกลับมาตำแหน่งเดิมก็ระดับหน้าแข้ง เหยียด
มันคือการงอสะโพกหรือเปล่า
ใช่ครับ เห็นไหมฮะ มันจะได้เลนส์นี้พอดี โทษทีนะสะโพกผมไปข้างหลังไม่ค่อยดี นะ จำได้ว่าตำแหน่งเนี้ย ฟีลลิ่งนี้เลย อยู่ใน ตำแหน่งนี้เลยนะครับห้ามเปลี่ยน ทุกก้าว โอเคนะ ผมจำได้ว่าอาจารย์ให้ทำยังไงนะอาจารย์ให้กระดอนก่อนใช่ไหม
กระดอนก่อน
หรือว่าทำเลย
ลองดูเลยก็ได้ครับ อ๋อใช่มีท่านี้ด้วย คนก็จะทำกันยากมากเลยอ่ะ
อ่ะแล้วผมก็บอกแล้วว่าควรจะยกขาแค่ไหนสูงแค่ไหนก็ลองวัดของตัวเองดูแล้วก็เหยียดขาให้ตรง นะเหยียดให้ตรงแล้วกลับมาตำแหน่งเดิมเนี้ย พี่ลองดูตั้งฉาก แล้วเหยียด แล้วกระดกปลายเท้า ใช่นี่คือความสูง ตะปบ มันจะเป็นอย่างนี้นะเหยียด ตะปบ ตะปบ ก็เท่ากันในตำแหน่งที่ผมวัดมานะผมยกกลับตำแหน่งเดิมนะก็สูงระดับหน้าแข้งเท่ากัน เผื่อบางบางคนไม่รู้ โอเคนะครับขณะที่ทำ พยายาม รักษาจุดศูนย์ถ่วงร่างกายไว้ให้ดี ให้มันมาข้างหน้า ไว้นะครับดูนะให้อาจารย์ให้กระดอนก่อน ผมทำสั้นๆก่อนนะ พอเราทำสั้นๆได้แล้วเราก็เพิ่มความยาว สั้นๆเอายาวขึ้นเรื่อยๆ ให้เพิ่มระยะก้าวพี่มีอันเนี้ย พี่วัดสักห้าเท้านะแล้วพี่ฝึกท่าที่ผม สอนเมื่อเช้าอ่ะ ให้วิ่งตามเนี้ย ทุกท่าพี่เอามาเชื่อมกับการวิ่งได้หมดเลยนะครับ อย่าลืมนะ พี่เปาไปฝึกท่าหนึ่งท่าสองให้ได้
เออใช่ต้องกลับไปฝึกท่าแรกก่อน ไม่ว่ากัน
<laughs>
เอาท่าแรกก่อนอ่ะสรุปอีกรอบหนึ่งก่อนก่อนจบ
สรุปอีกรอบหนึ่ง
เราเริ่มจากยังไงก่อนดีฝึก
ครับ จะเริ่มฝึกการจากการเดินวางเท้าให้ถูกต้องก่อน
อืม
การวางเท้าจัด posture แกว่งแขนรู้สึกผ่อนคลายหน้ามองตรงในกระดูกสันหลังตั้งตั้งตรง พอเราเริ่มเริ่มวางเท้าได้ถูกต้องเอ่อแล้วนะครับ เรามาเริ่มเรียนรู้การ lean forward อ๋อมันยังมีท่าหนึ่งท่าส่งพิซซ่ายังไม่ได้
เออ
ยังไม่ได้เรียนอ่ามันมีท่าหนึ่งผมจำได้ท่าส่งพิซซ่าไอ้เนี้ยมันทำให้เราเรียนรู้เอ่อ จุดศูนย์ถ่วงของร่างกายที่อยู่นอกร่างกายของเรานะครับ สอนให้เราเรียนรู้การ lean forward ไปข้างหน้าไอ้ท่านี้สำคัญ
แปลว่าต้องฝึกตอนไหน
ฝึกตอนไหน
ท่าส่งพิซซ่า
ฝึก ช่วง unit ของ skill ได้ครับ ในการในการฝึกซ้อมในใน session หนึ่งใช่ไหมแบ่งเป็นสี่ unit
ก็คือ
กับพี่ warm up เสร็จแล้วพี่มาทำ
ว่า
skill
skill โอเคก็คือเริ่มจากไอ้ฝึกเดินฝึกอะไรพวกนี้ก่อนใช่ไหมเดินแล้วก็มีมีท่าส่งพิซซ่าด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ เดินเสร็จแล้วเราก็ถูกต้องครับ เดินพี่ก็ทำอย่างนี้ได้นะ
อ๋อก็ฝึกท่านี้พร้อมกันเลยทีเดียว
เห็นไหม ใช่ไหม
เออใช่ไม่ต้องไม่ต้องเออ
ก็มาดู modify
รวบไปเลย
ถูกไหม ก็ทำได้เหมือนกันครับ เสร็จแล้วพี่ค่อยไปทำท่าวิ่ง แบบนี้วิ่ง
นี่เลยนะ
ถูกต้องครับ ผมไม่ไม่รู้เลยครับว่า คุณทำท่าส่งพิซซ่า บางคนจะเจออย่างนี้พี่ พอเราพอเราชูแขนขึ้นมาไหมถ่าย จุดศูนย์ถ่วงมาก็ทำอย่างนี้ ขาดอะไรรู้ไหม mechanic หนึ่ง นี่
ขาเตะ ยก
ใช่ไหม
ขายก
ใช่ มันก็จะเหมือนแบบ ทำไม่เต็มวงรอบครับ
โฟกัสที่แขนมากกว่า
ใช่ ขาก็อยู่อย่างนี้
ขาก็จะเป็นเป็นเป็นเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นทำท่านี้อย่าลืม ยกเข่าขึ้นมาด้วย พอทำแล้ว จับ get feeling ได้ดีแล้วนะ ในการทำอย่างเงี้ย พี่ก็กลับมาแกว่งแขน เห็นไหม มันก็จะได้ทักษะที่มันเชื่อมโยงกัน
แต่ละ
ใช่
นี่มีการลีนดึงไป
ไม่ใช่ ใช่ถูกต้องครับ มันเป็นแค่เงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เรารับรู้ว่า เฮ้ย เราต้อง lean forward ไปข้างหน้าด้วย แรงโน้มถ่วงของโลกอะ เพราะ point สำคัญคือการถ่ายโยงจุดศูนย์ถ่วงร่างกายแค่นั้นเอง
อ๋อ
ทำให้เกิดการ lean forward
โอเค
ประมาณนี้เนาะอาจารย์
ได้ครับได้ครับแล้วปกติแล้วฝึกยังไงอะที่เราต้องซ้อมลักษณะแบบนี้ครับ
ครับ ควรจะมีวันหนึ่ง
หนึ่งวัน
หนึ่งวัน ถ้าใครมีเวลาเยอะหน่อยก็สองวันในช่วงช่วงแรกช่วงเอ่อ เตรียมร่างกาย
อ๋อ
เตรียมร่างกาย วันเนี้ยควรจะเป็นวันที่รู้สึกสดชื่น ไม่ล้ามากๆไม่ล้ามาก
โอเค ในแต่ละ
นะ
section นะครับต้องทำยังไงกี่นาทีกี่วินาทีอะไรยังไง
ผมแนะนำนะครับ ถ้าทำให้เกิดความถูกต้องเนี่ย ถ้าได้ เราทำไปเรื่อยๆแก้ไขข้อบกพร่องในการทำอยู่ตลอดเวลา
อืม
เอ่อเราทำไปแล้วเนี่ยจนเกิดความถูกต้องแล้วเราสามารถทำไปซ้ำอีกสักสามเที่ยว แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนขา
อ๋อ ก็คือค่อยๆทำจนกว่าจะถูกต้อง
แต่ถ้า ถูกต้องครับ แต่ระยะทางไม่ควรจะไกล
อืม
ไม่ควรจะไกล อย่างที่อาจารย์แนะนำไม่ควรเกินสิบห้าเมตรป่ะ
ก็ประมาณเนี้ยนะ
อ่าใช่ไหมอืมทำ
แถวๆเนี้ย
drill แล้วสมมุติว่าสมมติว่าพี่ทำในวันที่พี่ต้องวิ่ง เช่นวิ่ง medium pace หรือวิ่งเอ่อลง interval เงี้ย
ครับ
พี่ก็ทำก่อนได้ทำสักเที่ยวหรือสองเที่ยวต่อท่า แต่ทำสั้นๆ แต่ทำได้เอ่อพร้อมกับทำการ transition ไปด้วยทำทักษะ drill เสร็จต่อด้วยวิ่ง
อ่า
ทักษะ drill หนึ่งเสร็จต่อด้วยวิ่ง อย่างเงี้ย
อืม
เป็นการกระตุ้นระบบประสาทสั่งการก่อนที่จะเข้าสู่ความเร็ว
อ่าโอเคได้ได้ครับโอเคเรียบร้อยนะ
ได้ครับ
อ่าครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับครับขอบคุณครับพี่ปอขอบคุณครับพี่พี่สวัสดีครับ